มีตีนได้แค่นี้เหรอไอ้ฟีฟ่ามึงคิดว่าเก่งก็มาดิกูไม่กลัวตายอยู่แล้วแค่ไอ้คนนี้คนเดียวกูก็อาจจะเอาชนะได้หยุดก่อนฟีฟ่าใจเย็นๆก่อนสิอย่าเพิ่งทำอะไรกันเลย นั่นใครวะนะไม่ต้องตกใจข้าเองยังไงข้าก็ไม่ยอมเว้ยถึงเองจะเป็นใครคนเข้ามาหน้าใหม่หรือว่าจะเป็นหัวหน้าข้าก็ไม่สนข้าจะฆ่าพวกเองให้หมดโอม อะเฮือ โอ้ยโคตรเจ็บเลย
เฮ้ยใครวะน่ะหรือว่าจะเป็นตัวละครใหม่
อ่ามาแล้วมีอะไรช่วยอีกไหมวรพลหนึ่งเก้าเก้าศูนย์
ช่วยเอาตีนออกจากปากกูได้ไหมกูเค็ม
อ๋อโทษทีลืมตัว
ข้าขอถามอะไรเอ็งหน่อยเอ็งเป็นใคร
อ๋อข้าเป็นตัวละครใหม่นะถูกการคัดเลือกจากแฟนอาร์ตมาข้ามีชื่อว่า แอล เอ็น ดับเบิลยู ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะข้าเป็นตัวละครใหม่นะ
โอเคเป็นมิตรต่อทุกคนนะ
โอเคนั้นเราไปเยี่ยมเพื่อนที่อยู่ในโรงพยาบาลกัน
ใช่แล้วคุณการ์ตูนเกียนสองศูนย์เจ็ดเจ็ดไงนอนอยู่ในโรงพยาบาลอยู่
เสียงใครวะเนี่ยมาปลุกตั้งแต่ตอนเช้าเลยพวกข้ากลับมาแล้วอาการเป็นยังไงบ้างเออก็ดีอยู่นะก็ใกล้หายแล้วแหละโอเค อ๋อนั่นใครเหรอเพื่อน
คุณ แอล เอ็น ดับเบิลยู ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะเขามาคนใหม่เขาจะมาเป็นเพื่อนเราเนี่ย
โอเคสวัสดีเพื่อนใหม่สวัสดีเพื่อนไปก่อนนะ
คืนนี้ก็ได้นอนยาวๆเลย
คุณคนไข้ครับ
ว่าไงเหรอครับคุณหมอ
นี่อาการคนไข้เนี่ยครับ ดีขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ
โอเคฮะ
เอาละครับ ทุกคนถึงสนามประลองแล้วใช่ไหมครับ เอาล่ะ สปอนนักสู้คนต่อไปมาเลย
วรพลหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นั่นใครวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนมึงว่ะแล้วมันเป็นนักสู้อะไรวะนะ
จากการประมวลพลังแล้วก็ดูค่าพลังของมัน พบว่ามันเหมือน ดี เอฟ อาร์ กับ
กับใครเหรอ
กับไอฟีฟ่าเหมือนมันรวมพลังกันเลยอะสงสัยมันจะแข็งแกร่ง
งานนี้เราเอาไม่อยู่แน่
ตายหมู่
แต่ยังไงเราก็จะสู้เว้ยเพื่อศักดิ์ศรีและชีวิต
เหมือนกันเราจะสู้
ก็มาดี
เองนะพูดเองนะ เดี๋ยวเองจะเจอนี่สักหน่อยลงจัก
เฮ้ย แอล เอ็น ดับเบิลยู ศูนย์ศูนย์เจ็ด นั่นอะไรวะ
เออใช่มันบอกเรียกกงจักรแต่แม่งกลายเป็นนกได้ไงวะเฮ้ยมันจะเอาอะไรเกิด
จะเกิดอะไรขึ้นเว้ยไม่ใช่จะเอาอะไรเกิด
เออนั่นแหละพูดเยอะเกินไปจนลิ้นพันกันแล้วเนี่ย
ตีมันให้ตายซะ
อะเฮ้อไม่ไหวแล้ว
กระสุนกงจักรอีกาจงกลับมาซะ ทำได้ดีมาก ทีนี้เราก็จะต้องไปสู้คู่ต่อไปสินะ
เดี๋ยวก่อนฟีฟ่าและก็ ดี เอฟ เอฟ อาร์ หยุดนิ่งก่อน